ล่าสุดเห็นท่านประวิตรบอกว่ามีการประกาศเลือกรองหัวหน้าพรรคเรียบร้อยแล้วค่ะรายชื่อประกาศ
อ๋อยังครับยังครับคือตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกนิดนึงนะครับ ว่าเป็นไงเดี๋ยวผมต้องขอปรึกษาท่านก่อนเรื่องนี้นะครับ
แต่เห็นท่านบอกว่าเซ็นรับรองไปแล้วครับ
ไม่นะผมว่าเดี๋ยวต้องดูอีกนิดนึงนะครับ ว่าเป็นไงครับ
ตามขั้นตอนเป็นยังไงครับการแต่งตั้งรองหัวหน้า9ท่าน
ผมว่ายังรออีกนิดนึงนะครับเรื่องรองหัวหน้าพรรคเดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับ
สรุปรายชื่อเป็นไปตามที่ออกมาไหมคะ
ก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยวรอท่านหัวหน้าพรรคอีกทีนึงอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องนี้เดี๋ยวขอให้ท่านหัวหน้าพรรคเป็นคนแถลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จะมีการแถลงเรื่องนี้วันไหนอะคะ
อันนี้จะมีการ
ก็ ผมว่าเร็วๆนี้นะครับ คงไม่ใช่ครับคงไม่ใช่วันนี้
ประกาศคณะทำงานชุดอื่นๆของพรรคตามมาด้วยไหมครับ
ก็ต้องรอนะครับเพราะว่านี่เพิ่งเลือกตั้ง เปลี่ยนโครงสร้างพรรคเพิ่งเลือกกรรมการบริหารพรรคมา เมื่อ วันเสาร์นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นนี่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยเราคงต้องมานั่งพูดคุยกัน ในคณะกรรมการบริหารพรรคว่ามันจะมีการกำหนดทิศทางอย่างไรอะไรอย่างไรอีกนะครับซึ่ง บางทีเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยมันเกิดจาก สิ่งที่ กรรมการเนี่ยต้องมานั่งพูดคุยกันรวมทั้งท่านหัวหน้าพรรคด้วยนะครับยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนครับ
อันนี้สรุปแล้วอาจารย์แหม่มจะมาดูแลเรื่องนโยบายเศรษฐกิจในพรรคหรือเปล่าครับ
เรื่องนี้ผมพูดไปแล้วนะครับผมพูดไปแล้วนะมันซ้ำผมคิดว่า บางครั้งเนี่ย สิ่งที่ผมสัมภาษณ์ไปพวกวันนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนเนาะถ้าพวกเรา ดูกันอยู่ที่สัมภาษณ์ที่หน้า หลังจากที่ออกมาจากการ เลือกตั้งวันนั้นนะผมก็สัมภาษณ์ชัดเจนแต่พอนี้มันเป็นประเด็นทางการเมืองไปซึ่งมันเลยเกินเลยไปนิดนึงนะครับแต่ผมยืนยันว่าทางพรรคเนี่ยนะครับจะมีนโยบายเชิงรุกแน่นอนนะครับในการที่จะทำงานเพื่อตอบสนองต่อ พี่น้องประชาชนนะครับตอบสนองต่อ สภาวะ ของประเทศที่กำลังได้รับผลกระทบ ทั้งปัจจุบันแล้วทั้งในอดีตที่ยังค้างค้างอยู่บ้างนะครับทางพรรคก็จะนำมาวิเคราะห์มานำสังเคราะห์แล้วก็มีทีมที่เราคงจะต้องคุยกันในระดับ ผู้บริหารนะครับที่จะมากำหนดเป็นกรอบไม่ว่าจะเป็นด้านนโยบายเศรษฐกิจ สังคมและการเมืองนะครับที่จำเป็นที่จะต้อง มาพูดคุยกันนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามีความเชื่อมั่นว่าพรรคของเราเนี่ยจะต้องเป็นพรรคแกนนำที่เดินไปข้างหน้าในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมีวิธีคิดทำมีวิธีคิดมีวิธีทำที่เป็น มิติใหม่ทางการเมืองอย่างแน่นอนผมมีความมั่นใจแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่ คิดในสิ่งที่พวกเราจะทำในอนาคตข้างหน้านะครับเพื่อตอบสนองต่อ ความหวังของพี่น้องประชาชนนะครับในหลายมิติผมมั่นใจว่าผมไม่ใช่คน พูดเก่งพวกเราก็ทราบดีอยู่ไม่ใช่คนที่ คุยหรือโตมาจากคำพูด นะครับ สิ่งที่ผมยึดมั่นมาตลอดก็คือสิ่งที่ผมต้องพูดคิดแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ให้ได้ต่อสังคมนะครับผมมีความมั่นใจว่าประเทศนี้ นะครับชาตินี้ชาติของเราประเทศชาติของเราเนี่ยจะต้องเจริญรุ่งเรือง นะครับเป็นความตั้งใจของพวกผมเป็นความตั้งใจของพรรคเป็นความตั้งใจของหัวหน้าพรรคอย่างแรงกล้านะครับถ้าผมทำไม่ได้ผมก็คงต้องพิจารณาตัวผม
เปิดชื่ออาจารย์แหม่มออกมาค่ะ แต่ว่ามีคนร้องยี้อย่างเงี้ยค่ะ เรายังคงที่จะเดินหน้า
ผมว่ามัน โอกาสของคนนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ในประเทศนี้ควรที่จะได้รับโอกาส ไม่ว่าเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แหม่มหรือไม่ นะครับควรที่ได้รับโอกาสในการที่จะเสนอตัวทำงานให้กับประเทศชาติไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง นะครับผมฝาก นะครับว่าสิ่งต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราควรที่จะมี การทำงานและโอกาสให้ผู้คนในประเทศไทยได้มีโอกาสแสดงฝีมือแสดงภูมิแสดงวิสัยทัศน์ในการที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับผมไม่เลือกว่าเป็นใครหรอกครับนะครับใครก็ช่างที่อาสาใครก็ช่างที่มีความตั้งใจดีใครก็ช่างที่อยากเห็นประเทศชาติบ้านเมืองไปในทิศทางที่ดีผมคิดว่าบุคคลคนนั้นควรได้รับ โอกาส ควรได้รับโอกาสนะครับ
หัวหน้าพรรคคนใหม่มีกำหนดการจะเข้าพรรคอีกเมื่อไหร่
ก็เดี๋ยวประสานกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของสิ่งที่ท่านจะเข้าพรรคนะครับ แต่ยืนยันว่าผมมีความมุ่งมั่นพรรคมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่จะเดินไปในทิศทางที่ผมได้กล่าวไว้ว่าเราจะนำพาประเทศชาติของเรา
เลือก
สู่ความเจริญ
ตั้งสมุทรปราการที่ไม่มีการจัดเลือกตั้งใหม่ของพรรคจะส่งคนเดิมคุณกรุงศรีวิไลไหมครับ
ครับ เดี๋ยวมาว่ากันในคณะกรรมการสรรหานะครับตอนนี้คณะกรรมการสรรหาก็คงต้องรีบตั้งนะครับเพราะว่าเราเลื่อนวาระนี้ไปเมื่อตอน ที่ปรับโครงสร้างพรรคนะครับเดี๋ยวเราคงต้องรีบเลือกกรรมการสรรหามาแล้วก็มาดูว่าผู้สมัครท่านใดที่จะมีความเหมาะสมนะครับก็คงต้องผ่านกระบวนการทางกฎหมายมานะครับ
แต่คุณกรุงศรีวิไลยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกอยู่
มันต้องเป็นอยู่แล้วครับนะครับอันนี้เราคงไม่คิดว่านั้นเพราะว่าจากที่พูดมาเนี่ยมันก็ยังไม่มีความชัดเจนเพราะฉะนั้นมันก็ได้แค่ใบเหลืองนะครับไม่มีความชัดเจนเพราะฉะนั้นท่านก็มีโอกาสที่จะ ได้พิสูจน์นะครับท่านก็คงได้มีโอกาสพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของท่าน
แต่ในพื้นที่นี้เรายังคงมั่นใจอยู่ใช่ไหมคะ
มั่นใจครับมีความมั่นใจครับมีความมั่นใจว่า พรรคของเราเนี่ยน่าจะได้รับกระแสนิยมนะครับจากพี่น้องประชาชนแล้วก็เมื่อเรามีคณะผู้บริหารชุดใหม่นะครับเรายิ่งมีความมั่นใจว่าสิ่งที่เราจะตอบโจทย์ใหม่ๆ ทำงานใหม่ๆให้กับประเทศเนี่ยนะครับเราคงจะ ไป ใช้ หลายๆสิ่งหลายอย่างในการนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชน ขอบคุณครับท่าน ขอบคุณครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ